คือตลาดดิจิตอลใหญ่มาก
อืมอืมอืม
นะครับ อย่างที่ผมพูดไปในงานเกรทถ้าหลายคนจำได้ว่า เร็วๆนี้ครับจะมีอีกหนึ่งโมเดลให้เราทำธุรกิจกัน ในโลกดิจิตอลนะ จริงๆก็ไม่นานนี้ครับ เดี๋ยวถือโอกาสบอกเลยแล้วกัน <laughs> นี่เดือนมกราเนาะ ปลายเดือนกุมภาเดือนหน้านะครับ
โอ้โหเร็วมาก
รอตามข่าวนะครับ จะมีการเปิดตัวการขยายธุรกิจสู่โลกดิจิตอลอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าเราน่าเป็นเจ้าแรกของโลกที่ทำโมเดลนี้นะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็ยังเล่าให้ฟังมากไม่ได้ <laughs> อยู่ระหว่าง
ก็ขอเป็นเจ้าแรกก่อน
ของเจ้าแรกก่อน
เดี๋ยวจะมีอีกเจ้าหนึ่งมาแซง
เดี๋ยวอีกเจ้าอื่นมาตัดหน้าหนึ่งวันอะไรเงี้ย ตัดหน้าหนึ่งวันหน้าหนึ่งวัน แต่ว่าเทรนด์ดิจิทัลมันมาแรงมากครับ อย่างนี้ผมคิดว่าเราหนีมันไม่พ้น งั้นแล้วเนี่ยใครไม่เคยใช้ Facebook ควรใช้ Facebook คนไหนไม่มี IG ควรมี IG
ครับ
คนไหนไม่มี Twitter ก็ควรมี Twitter
บางคนยังถาม Facebook คืออะไร
นะ <laughs> ครับ แต่ว่าการที่มีเนี่ยผมว่าอย่างนี้ก่อน มีต้องใช้ให้เป็น
อืม
มีแล้วใช้ไม่เป็นนี่มีประโยชน์เหมือนไม่มี <laughs> นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย เราเตรียมตอนนี้เราติดต่อแล้วครับ เดือนหน้าคิดว่าไม่เดือนหน้าเดือนมีนาคมนะ จะมีเจ้าหน้าที่ของ Facebook นะครับมาสอนเราว่าการใช้
มาร์คซักเกอร์เบิร์กครับพี่
Facebook ทำตลาดทำยังไง
โอ้โห
คือคุณรู้ไหมว่าถ้าเป็นที่อื่นเขาเชิญมาไม่ได้อ่ะ
อืม
คุณเข้าใจไหมว่าเชิญคน Facebook มาสอนเราอ่ะ
ด้านหน้านี่หวังไปเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กเลยนะครับ
เมื่อไหร่เขาจะมี trick อย่างตอนนี้นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเขามีคุยไปแล้วว่า จากงาน research ของเขาเนี่ย โพสต์ทุกวัน ถ้าเป็นแบบระบบแบบแฟนเพจนะ
อ่า
ถ้าเป็นแฟนเพจเนี่ยโพสต์ทุกวันอาจไม่ work เท่าที่โพสต์วันละ4ครั้งไม่
อืม
work แล้ว
อืม
เพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคมันเห็นจน
ชิน
ชินแบบเลี่ยนอ่ะแบบว่า <laughs> คนนี้มันมาแนวเดิมเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ด้านชา ตลอด
เขาบอกว่าแนวใหม่การทำตลาดเลยคือ สัปดาห์หนึ่งโพสต์สัก2-4ครั้งไม่เกินอ่ะ
อืม
พอแล้วประมาณ2ครั้งกำลังดี แต่โจทย์สำคัญเลยคือโพสต์2ครั้งแล้วทำไงให้มีคนไลค์และคนแชร์เยอะ
อืม
มากๆ
อืม
คือมันไม่ว่าลงทุกวันแต่ปรากฏว่ามีคนไลค์มีคนแชร์ อันนี้ไม่ work เพราะว่าเขาแค่ดูเราแบบผ่านๆดูแค่เราแบบผ่านๆแต่เราต้องคิดคอนเทนต์ที่ว่าลงปุ๊บแล้วเนี่ยมีคนไลค์เยอะๆมีคนแชร์ต่อเยอะๆแปลว่าคอนเทนต์เรามีประสิทธิภาพอันนั้นสำคัญกว่าเดี๋ยวนี้ยกตัวอย่าง
อืม ครับ ครับ
อืมอืม
เราเดี๋ยวติดต่อเขาแล้วเดี๋ยวเพิ่ง
ซึ่งเขาก็จะมาให้ข้อมูล
เขาจะมา เขารับปากเราเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะมาพูดให้พวกเราฟัง
ถ้าไม่ใช่ยูนิลิเวอร์ที่ทำไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้เราไม่ได้ อันนี้ confirm เพราะว่าเนาะ คือจะเชิญยังไงอ่ะคน Facebook มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะ มันเล่าไม่ได้เล่าไม่ได้แต่ว่าอย่างที่บอกคือ เวลาเราพูดแบบนี้มันบอกถึงอะไรครับมันหนุนอนาคตที่บริษัทลงทุนต่อให้แล้วก็เราต้อง capture trend ดิจิตอลให้ทัน นะครับคือพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องเห็นภาพเลยนะว่าคนรุ่นใหม่มาเรื่อยๆ คนรุ่นใหม่คือคนที่เพิ่งจบการศึกษาเนี่ยครับเด็กเด็กเพิ่งจบมาใหม่ๆเลยเนี่ยพวกนี้อยู่กับโลกดิจิตอลแบบซื้อของเป็นว่าเล่นแล้วอะ คืออย่างผมนี่ผมยังไม่ค่อยซื้อของ
ออนไลน์
ออนไลน์เท่าไหร่แต่เด็กสมัยนี้ส่วนใหญ่คือ
ครับ เกมออนไลน์
เขาช็อปจนเขา วันนั้นคุยกับน้อง management trainee มาขอฟังเขาเขาทำอะไรบ้างโอ้ตายแล้วเราเหมือนเราแก่เลยอะ คือ เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับดิจิตอลอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ในยุคของเราตอนนี้เราก็ใช้คอมพิวเตอร์เยอะนะเราใช้โลกโซในพวกนี้เยอะนะแต่ที่เราใช้เนี่ยคือแบบ
เสียตังค์
เสี้ยวเดียว
เสี้ยวเดียวของเด็กสมัยนี้เขาใช้อะ คือแล้วเด็กเดี๋ยวนี้ ท่านเวลาท่านเห็นเขาพิมพ์ไหมอะโอ้โหแม่เจ้าพิมพ์
จนนิ้วล็อกอ่ะพี่
พิมพ์อะไรของเขาไม่รู้อะ เราเนี่ยต้องคอยแบบเล็งจิ้มบางทีจิ้มผิดเลยเล็งแล้วเนี่ย แต่เขาเร็วมากอะคือมันเป็นโลกเขาไปแล้วอะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ย10 ปีข้างหน้าจากนี้ไปเนี่ยดิจิตอลครองโลกแน่นอน
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เหมือนกันคือถ้าเราพูดแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งตอนนี้บริษัทเริ่มลงทุนเริ่มวางโครงสร้างดิจิตอลให้เยอะมากขึ้นเราต้อง capture trend นี้ให้ดีมากขึ้นฉะนั้นแล้วเรื่องพวกนี้ครับถึงบอกว่าคือถ้าสมมุติว่าเราใช้มันเป็นประโยชน์แต่ถ้าใช้ไม่เป็น โทษมหันต์นะ
อืม
อย่างเช่นบางทีครับเราเคยเจอไหม เวลามี Facebook เนี่ยระบายความอัดอั้นในใจ ท่านเคยเจอป่ะ
เคย
แล้วท่านรู้สึกคือตอนเราระบายเรามีความสุขไหมโอ้โหมันเหมือนได้ปลดปล่อย ใช่ไหมจริงป่ะแต่เวลาคนมองเข้ามาครับ ไอ้นี่เป็นอะไรของมันเนี่ย